ยิงยิงยิง เอา นี่ครับผมพลัง rebound เก้าเก้านะตอนนี้ โอ้โห เอ็น บี เอ ทู เค เอ้ย มือมึงเป็นอะไรวะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้เบอร์ห้านี่มันจะอยู่ทุกทีมเลยใช่ไหม อันนี้ตัว ตัวละครที่ไม่มีอยู่จริงนะฮะ มันจะให้มาอยู่ทีมเราทุกครั้ง น่าเบื่อว่ะ มาเจอกูมา เฮ้ย defense เก้าเก้าครับพี่ ทำไมโดน step เนี้ยจำชื่อไม่ได้แล้ว โอ้โห ตาย เคิร์ฟ จ่าย เวลามันเข้าโค้งเนี่ยมันง่ายครับเพราะว่า เกมมันออกแบบมาให้แอนิเมชันของ character มันวิ่งทะลุกันไม่ได้ มันจะมีที่ว่างในอากาศอยู่ ถ้าหลุดไงไงก็ตามไม่ทัน เห็นนะ วิ่งเต็มที่ก็ติดหลัง และนี้ก็เข้าแอนิเมชัน